นี่นะคะเราก็อยู่กันที่อนุสาวรีย์เจ้าแม่จามเทวีนะคะ แม่ขวัญก็จะชมบรรยากาศนะคะตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะคะตรงที่มีโคมนะคะ นี่นะคะสวยมากมายเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะใครว่างเนี่ยนี่เป็นบรรยากาศช่วงกลางวันนะคะกลางคืนจะสวยมากเลยนะคะ แต่ว่า นะคะแม่ขวัญก็เลี่ยงนะคะมาแต่เช้าเลยนะคะเพื่อแบบไม่ต้องเจอผู้คนเยอะนะคะนี่นะคะก็จะเป็นบรรยากาศของที่นี่นะคะ ตอนนี้ก็ไม่มีใครเลยนะคะโซนนี้แล้วก็ ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศนะคะนี่นะคะ ก็ น่าจะได้เห็นหน้าทำตากันนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่ขวัญด้วยนะคะเดี๋ยวถ้าแม่ขวัญมีโอกาสแม่ขวัญก็จะนำภาพนะคะบรรยากาศยามค่ำคืนของที่นี่มาให้ชมด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ ลาน อนุสาวรีย์พระนางจามเทวีนะครับ เจ้าเมืองคู่คู่เมืองนะครับ จังหวัดลำพูนนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ วันนี้เขาจัด เป็นโคมนะครับ แขวนโคม ซึ่งสวยงามมากๆเลยนะครับ โอเค ไปดูกันเลยครับ นี่นะครับ เป็นด้านหน้านะครับ อนุสาวรีย์พระนางจามเทวีนะครับ ด้านในก็จะมีการแขวนโคมนะครับ หลากสีสัน สวยงามมากๆนะครับ บรรยากาศด้านในที่มีการแขวนโคมเป็นเสานะครับ
จะแขวนหรือว่าไปฝากไปบ้านกับ
เดี๋ยวไปดู อนุสาวรีย์พระนางจามเทวีสร้างในสมัย นายจริญญาพึ่งแสงนะครับดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการลำพูน ลุวันสามแรมสามค่ำเดือนสิบสองเหนือปีจอนะครับ สุริยคติวันอาทิตย์ที่ห้าเดือนกันยาของพุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดนะครับคณะสงฆ์ข้าราชการฝ่ายเจ้านายฝ่ายเหนือนะครับประชาชน ได้พร้อมกันอัญเชิญ อนุสาวรีย์นะครับ ขึ้นประดิษฐานเป็นเสร็จการ สิ้นค่าก่อสร้างรวม สามล้านสามแสนเก้าพันบาทนะครับ เป็นรายละเอียดคร่าวๆนะครับ โอเคนะครับไปชมความงามกันเลยนะครับ
ด้านนี้นะเจ้าก็จะเป็นโกมตี้เปิ้นเอามาแขวนกันเนาะ นะเจ้า ก็ปูจานะเจ้าได้ตัง หน้าตังเข้านะเจ้าประตูตังเข้าเลยนะเจ้าก็จะมีจุดฮื้อนะคะบริการโคมเนาะและก็ปากกาต่างๆนะเจ้า จะอยู่ตรงข้างประตูตังเข้าเลยนะคะนี่นะคะที่เปิ้นแขวน กันนะคะเสร็จละนะคะนี่แม่ขวัญก็รออยู่นะเจ้า รอป้าโจนะเจ้าวันนี้ทำคลิปเนาะเก็บภาพบรรยากาศงามๆนะเจ้าของอนุสาวรีย์นะเจ้าเจ้าแม่จามเทวีนะเจ้ากษัตริย์ ของเมืองละปูนเฮานะเจ้า โซนด้านนี้ก็จะมีดอกดาวเรืองสวยๆแล้วก็ การตกแต่งนะเจ้า สีสันงดงามมากเลยเจ้าตอนนี้นะคะ นี่ขนาดเป็นบรรยากาศในช่วงกลางวันนะคะถ้าช่วงกลางคืนนะคะประกอบด้วยแสงไฟก็จะยิ่งสวยงามมากเลยนะคะ มีการจัดระเบียบการเข้าออกเป็นอย่างดีเลยนะคะ สำหรับคนที่ นะเจ้ามาจ่ายกาดหนองดอกหรือว่ามาจับจ่ายใช้สอยนะคะช่วงกลางวันนะคะตลาดเจ้าตลาดแลงก็แวะกันเข้ามาได้นะเจ้ามาชมความงาม ของอนุสาวรีย์เจ้าแม่จามเทวีนะเจ้าเข้ามาแอวกันได้นะเจ้ามาเยี่ยมมายื้อมาแอวกันเนาะ มาแขวนโกมนะเจ้าที่ลานเจ้าแม่กันได้นะเจ้า โคมล้านนานี่ เป็นโคมที่ออกแบบมาสวยงามนะคะและก็มีเสน่ห์ในตัวเองนะคะ พอได้เอามาแขวนประดับประดาแล้วยิ่งเกิดความสวยงามตระการตาเป็นอันมากนะเจ้า มาไหว้มาสาองค์พระแม่เจ้าจามเทวีมาขอพรกันเนาะ นะเจ้าแต่ก่อนนี้ถ้าจำความได้เต้าที่จำความได้เป็นละอ่อน ก็จะมาขอพรกันนะเจ้าเวลากาขับรถไกลก็จะยกมือไหว้ตลอดเลยนะเจ้าเวลาไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะเจ้า เพราะว่าคนละปูนเนี่ยเจ้าจะนับถือองค์ พระแม่เจ้าจามเทวีกันนะเจ้า เพราะว่าถือว่าเป็นลูกของแม่เจ้าจามเทวีนะเจ้ากันทุกผู้ทุกคนองค์แม่ก็จะปกปักรักษานะเจ้าให้อยู่ดีมีสุขนะเจ้าถ้าผ่านมาทางนี้เราก็จะยกมือไหว้กันเนาะเจ้า จะไปสอบจะไปหยังก็จะมาบอกกล่าวนะเจ้าฮื้อ เจ้าแม่นะเจ้าเพราะว่าเปิ้นเป็นเจ้าเมืองแม่เมืองของละปูนเฮาเลยนะเจ้า ก็ถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของละปูนเฮาเลยนะเจ้า ผ่านไปมาก็จะไปลืมนะเจ้ามาไหว้มากราบบูชานะคะ ตั้งหน้าก็จะมีกำปูจานะเจ้ากำอธิษฐานไหว้สานะเจ้า องค์พระแม่เจ้าจามเทวีนะเจ้า อยู่อยู่แล้วนะเจ้าก็สามารถกล่าวได้เลยนะคะ ก็จะมีป้ายอยู่เนาะ ผู้คนนะเจ้าที่มาสักการะองค์แม่นะเจ้า องค์แม่เจ้าจามเทวีนะเจ้า วันนี้แม่ขวัญก็ปาเปื้อนๆนะเจ้ามาชมบรรยากาศงามๆนะเจ้า แห่งสถานที่แห่งหนึ่งนะเจ้า ตีเรียกได้ว่าช่วงนี้ก็จะเป็นแลนด์มาร์คเลยนะคะ ที่ทุกคนจะพลาดไปได้เลย เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะมาแขวนโกมกันนะคะ หนุ่มๆสาวๆผู้นะเจ้า ก็จะมาแขวนโกมกันที่นี่นะเจ้า แล้วก็มาถ่ายรูปเนาะ เปิ้นจัดสถานที่ได้ออกมางามมากๆเลยนะเจ้า ก็เชิญชวนนะเจ้ามาแอวกันนะคะ กายมา มาซื้อครัว มาซื้อจับจ่ายใช้สอยนะคะ ก็แวะเข้ามาสักการะได้เนาะ มีทุ่งทิวลิปงามๆนะเจ้า ที่เปิ้นจัดไว้นะเจ้า ฮือเพื่อนๆได้มาเซลฟี่กันนะเนาะ นะเจ้า หลายมุมมากเลยนะคะ มาช่วงกลางคืนก็จะได้บรรยากาศแถมบรรยากาศหนึ่งนะคะ ก็จะมีแสงนะคะ แสงไฟแสงอะไรอย่างเนาะ ก็จะถ่ายรูปออกมาได้แหมบรรยากาศหนึ่งก็สวยไปแหมแบบหนึ่งนะคะ เพื่อนๆค่ะเดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะคะ ก็อย่าลืมนะเจ้า กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe นะเจ้า เพื่อกับช่อง Teerek Channel ตัวเน้อ เพื่อนๆจ๋า นะเจ้า เพื่อจะได้เป็นกำลังจิตกำลังใจให้แม่ขวัญป้อโจ นะเจ้า แล้วก็น้องตีเล็ก มาทำคลิปงามๆให้เพื่อนๆนะเจ้า กูผู้กูคนได้พอได้กอยกันนะเจ้า เนาะเป็นกำลังใจให้กันนะเจ้า ให้มันผ่านพ้น ให้มันถึงแสนซับกันไวๆนะเจ้า <laughs> เนาะ เป็นกำลังใจให้ยูทูบเบอร์ตัวน้อยๆนะเจ้า คนนี้กันตัวนะเจ้า ไผตี้อยู่ใกล้ๆนะเจ้า เจียงใหม่ ลำปาง ก็แวะมาแอ่วกันได้นะเจ้า การผ่านมานะเจ้า หรือจังหวัดไหนก็ดีนะเจ้า ถ้าว่าได้ดูคลิป YouTube นี้นะเจ้า แวะมาแอ่วกันนะเจ้า มาแขวนโกมตี้ละปูนกันนะเจ้า ก็จะมีนะคะ ตี้นี่หนึ่งตี้ก็คืออนุสาวรีย์พระแม่เจ้าจามเทวี และก็คลิปก่อนหน้านั้นเนาะ ที่แม่ขวัญทำมาฮื้อนะคะ มาให้ชมกันก่อนหน้านี้ คลิปก่อนหน้านี้นะเจ้า แม่ขวัญก็ไปทำคลิปให้เพื่อนๆเนาะ ที่วัดพระธาตุเจ้าศรีหริภุญชัยนะเจ้า วัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหาร วัดประจำคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดละปูนนะคะ ก็จะเป็นสถานที่แห่งสถานที่หนึ่งนะเจ้า ที่จัดนะเจ้า ฮื้อพี่น้องได้ไปแขวนโคมกันนะเจ้าเนาะ วันนี้แม่ขวัญก็ขออู้เมืองนะเจ้า อู้เมือง จะได้เข้ากับบรรยากาศนะเจ้า ล้านนาของเฮานะเจ้า จะได้กลิ่นอายของล้านนาเนาะ ก็จะไปใกล้กันเต้อเน้อ ถ้าบ่เข้าใจหรือยังใดนะเจ้า ก็เดี๋ยวคอมเมนต์มาได้นะเจ้า คอมเมนต์มาถามกันได้ สำหรับโคมนี้นะเจ้า ถ้าเป็นภาษาเหนือเปิ้นจะฮ้องว่าโกมนะเจ้า โกม โกมล้านนาเนี่ยเจ้า เปิ้นก็จะเอามาแขวนนะเจ้า เป็นเพื่อนะเจ้า ปูจานะเจ้า สักการะปูจานะเจ้า ในช่วงลอยกระทงนะเจ้า ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะกันมานะเจ้า มาถ่ายรูปเซลฟี่งามๆกันและลวดไหว้เจ้าแม่นะเจ้า มาขอพรกันได้นะเจ้า ที่นี่นะเจ้า คนละปูนตึงนับตึงถือที่นี่มากนะเจ้า จะไปลูกเต้าจะไปต่างจังหวัด จะไปไหนก็จะมาบอกกล่าวเจ้าแม่นะเจ้า เพราะเปิ้นเป็นแม่เมืองของเมืองละปูนเฮาเนาะนะเจ้า วันนี้แม่ขวัญก็ขอลาไปก่อนนะเจ้า
ครับเราก็ได้พาชมบรรยากาศโคมนะครับ แล้วก็พระนางจามเทวีนะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ท่านใดที่ชอบนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Teerek Channel นะครับ สวัสดีครับครับเราก็ได้พาชมบรรยากาศโคมนะครับ แล้วก็พระนางจามเทวีนะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ท่านใดที่ชอบนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Teerek Channel นะครับ สวัสดีครับ